งนะจ๊ะ
โอ้โห ดี พี เอส
แพงไปอะแก
โอเค Shadow Bird อ่าโอเค
กลัวอะไร
จัดไว้ Shadow Birds
ใครมัน Shadow Bird ไว้
เฮียก็นับนะตาเนี้ยกูบอกเลย
เล่น เล่นให้เด็กมันดู
โอเคแต่ไม่มีเด็กไม่มีเด็กคนไหนดูมึงนะว่า <laughs>
<laughs> ไม่มีเหรอวะ
มึงเล่นให้เด็กดูแต่ไม่มีใครคนไหนดูแล้วสนใจมึงเลยนะ
นิดนึงเดี๋ยววะ Blackpink in your area ดิ
ไปดิเจ็ดพันห้าเดี๋ยวว้ายฟาด
เอาถูกสุด
สุดยี่สิบห้าบาทนะมา
<laughs> เอาเอา
นั่งนอก
เนี่ยข้างนอกได้ยินเสียงกึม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 กูว่าพอใจแล้วเนี่ย
โอ้โหเสียตังค์น้ำเหี้ย
<laughs>
เออแอร์มันร้อนไปจริงๆนะไอสัตว์กูถอดเสื้อนะเนี่ยไอเหี้ย
ก็ปกติว่าหวา
ปกติก็เหี้ยแล้ว
เนี่ยต้องวิ่งมา
เบอร์ยี่สิบนะเว้ย
ยี่สิบเหลือมึงสติแตกวะเนี่ย
เปิดยี่สิบมาตลอดชีวิตนะวะ
เนี่ยสติแตกนะ
ที่แตกคือเหี้ยเลย
หนาวไป
ไม่หนาวกูยังบ่นร้อนอยู่เลยมันหนาวยังไงเนี่ย
แอร์ไม่เป่าตัวมึงไง
อุ้ยเฮียริปเปอร์
มึงเป็นคนเมืองหนาวเหรอวะ
เอฟเฟกต์
คนเมืองหนาวอยู่แล้ว เชียงใหม่เขาเลิกเผาป่าแล้วนี่หว่าเห็นเห็นเปลี่ยนไปเผาตึกแล้วอะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงก่อการร้ายเหรอวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยเหมย
หิวหน่อยหิวหน่อย
เหมยไม่มีฮิว
<laughs> รถไปตรงนั้นได้ถือว่าเก่งนะ
ถุงอะไรออก อืม ขวามือขวามือเข้าไป
ไปอย่าไปเก็บยา ทีมมันก็ดี
แมคครีแม่งลอยสัส
พีเอส ล้วนเหรอวะ อ๋อมีพระด้วยตัวหนึ่ง
สุดยอดนะคุณผู้ชม ถ้าอยากดูอีกก็กดติดตามไว้นะครับ อัปเดตข่าวสาร
โอ้โหพระเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
วัดอยู่ตรงไหนวะน่ะ ข้างบนข้างบนโอ้ยหัวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูทำได้ไงวะ ไอ้เหี้ย
แหมมันก็ easy ป่ะหวะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูยิงอย่างมั่วเมื่อกี้
อะไร
easy แหละ
สะบัดอะ
ไทยมาเริ่มเข้าถึงยาแล้วไง
เหี้ยอะไรวะ
ถ้าเริ่มมีการสะบัดแล้วแปลว่ามาถูกทางแล้วไอ้ของก็สะบัด
สะบัดอย่างมั่วเมื่อกี้สะบัดโคตรไกลอะ
ไม่โคตรมอสปฏิภาณเลยครับ
เบอร์เกอร์ไงปฏิภาณเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่มอสเบอร์เกอร์
ปฏิภาณซาเรล่าชีสเคยกินป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหี้ยอะไรใช
มอสซาเรล่ล่าชีสไม่ใช่อย่างนั้น
่ เฮ้ยได้ได้ได้แล้ว ใครโดนกระแทกไว้ตัด
เซนเนต้ามีอันตินะยูโน่
มีข้างบนอ่ะมีทหารด้วย
เฮ้ยแบดบิชนี่มันเก็บมั่วหมดเลยเซน อ้อมัน ดี พี เอส อ่ะ
อืม ตัวอะไรนะแบทบิช
ไอเซนยาดา
พ่อเป็น ดี พี ไอ นะครับผม
ไม่ใช่ความละเอียดหน้าจอ แข็ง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  help me help my dog no one help me help my dog จ้า
เอดีเดบ๊อบเนาะเออ ดูดิไอริสไปก่อน
แฮมมี่ดีที่สุดไง
อ่ะ
ไอ้ห่านี่ไม่ไม่ได้ไปใช้อิมิไตซุโยไม่ใช่
เหมยเหมยเหมยทหารใช้อีพีไอซูโยไม่ได้
ทำไมมึงต้องเรียกอันติให้ยาวขนาดนั้นกันด้วย
อ่ะแล้วชื่อมันชื่ออะไรอ่ะ
อะไรแมทริกหรือเปล่า
ก็ยาวเหมือนกันเปล่า
ยาวยาวอันติมันยาว
เห็นปะล่ะก็อีพีไอซูโยก็สั้นกว่า
ที่มีแต่สุโยมันก็ไม่สั้นหรอกเอาจริงๆอ่ะ
อะไรวะ นี่ทหารที่เด๋อสองรอบแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
เหี้ยอะไรของแม่งวะ
มึงก็อยู่มึงก็ไปหนีอย่าขี้เกียจนอก บอกเลยเล่นเทเซอร์กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ฝีมือเล่นเทเซอร์แบบ เหี้ยแฮกคนเล่นนี่
เจ็บปากเจ็บปาก
กูช่วยนิดนึง
โอ้ย อ้วนหิวหน่อยจ้าอ้วน
อ้วนฮิวไม่ได้ซดไปแล้วซดยาไปแล้ว
เออน่าจะโยนให้เพื่อนได้นะ รีเวิร์ก
ไม่ได้ <laughs> มันเป็นแก๊สนะเว้ย
ขบวนขบวนแม็กขบวนใครไม่รู้โดดมาข้างหลังเลย
มันไม่ได้ใส่หน้ากากมันจะ มันจะกลายเป็นลดเลือดให้เพื่อนอะดิ
หายแล้วยิงมันเหี้ยอะไรนะ ทำบ่อย
อะไรเกนจิทำอะไร
เดี๋ยววาร์ปกลับ เขาเรียกว่าวาร์ปกลับไงไป
แบ็คคอมแมนเนี่ยเขาชื่อ
แบ็คแพ็คเนี่ยแหละ
แม่
เฮ้ยริปเปอร์ ไปเดี๋ยวโฮไม่เกี่ยวกับกูหรอก
เราจะพังแล้วเราจะพังแล้วใครวะมันไล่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 เน็ก ดูฟิกเน็กดูฟิกมาดูฟิกมันอยู่
เฮ้ย โชว์โดมิเนนต์อยู่อะแน็กเออหัวแตกไว้ลูก
โคโรมินาเฮีย
เฮ้ยแรงอ่ะ ไอเจอรีฟเหนียวอ่ะแก
ขาเมียนติ ขาเมียนตีพายตายแล้ว
ข้างหลังริปเปอร์อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยอะไรอ่ะโดนอะไรอ่ะจ๊ะ
ลงมาได้ได้แล้ว เออปาดไข่ไปอีกตัวน่ะเกนจิ เออโชว์โดมิแนนต์มันนะ
อุ้ยเหี้ยไม่โดน พาโลพาโลพาโล
มันโลที่ไข่ดำๆมานะ
โดนพาโล
อืม ไอ้ดำๆไม่ใช่นิโกนะ
เฮ้ยเหี้ยเหยียดผิวไอ้สัตว์
เหยียดตรงไหนวะ พูดตามจริงไงอยู่เนาะ
อุ้ย
มันเปลี่ยนตัวมาพี่ก๊อฟคนเดียวเลยแบ็คคอมแมน
ไอ้เหี้ยมันต่อยกูไม่โดนสัตว์
ไอ้เหี้ยอันติกูเสียฟรี แข็งอะช่วยด้วยดิ
ตัวอะไร
ไอสัตว์เล่นกับกูจังเลย
โดแม่งเลยแล้วกัน โอ้ย
กรุ๊ปออฟเบ
อยากต่อยคนเล่นมั่ง
บอกตำแหน่งมาดิ อืมพอทดยาก็สตันกูอีเวล
Shadow Burns
เบิร์นมากเบิร์นน้อย
โดนฟิตโลโดนฟิตโล ไม่แฮก
ก็อยู่ที่อะไรล่ะไอสัตว์
โอ้ยสามนาทีสุดท้าย
เออเอาไปเอาทุกอย่างเลยไปเออจะได้จบจบนะ
เฮ้ยพี่เข้าอะนะ
เฮ้ยเข้ากับใครวะเนี่ย
ตายสามแล้วยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ ไอริสได้ไงวะ
มันไม่โดน
ดันดันรถให้หน่อยดันรถให้หน่อย
ดันให้ดันให้ดันให้
ริปเปอร์โลมาก
เออกันไว้กันไว้กันไว้
ไม่ได้แล้วมันมันเสยกู
เฮ้ยไฟเดี๋ยวโห เออตายสี่แล้วเนี่ยยังไง
ดันรถให้หน่อย
ลงจูเออ ดีไม่ดึงเข้ารถไอ้สัส
เอ้าริปเปอร์มันมาอยู่นู้นน่ะ
มันไปให้เก็บเลือด
ไอ้เหี้ยริปเปอร์ไปล้วงรถ
มันไปให้เก็บเลือดเมื่อกี้พี่ยิงมันจะตาย
โอ้ไคลแม็ก
ไคลแม็ก
นี่ไงอะไรยิงแต๊กแต๊กแต๊กอยู่ทั้งเกมไอ้เหี้ยเนี่ย นี่ไง
ทำไมชาโดว์มันไม่มีแต้มเอ็นดอ
นี่ไงอะไรของมัน
อะไรวะ
ยิงแปะไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะ
ยิงแปะไอ้สัส
เหี้ยอะไรของแม่งวะไอ้สัส
เหมยสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด damage block ก็เอาอ่ะ
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ